KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิกๆ
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าทำไมไม่ควรแช่มันฝรั่งไว้ในตู้เย็น ตู้เย็นเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีใช้กันแทบจะทุกครัวเรือน เพราะด้วยความเย็นของมันนั้นช่วยถนอมอาหารให้คงสภาพความสดใหม่ ยืดอายุการเก็บรักษาให้นานขึ้นกว่าเดิม จึงไม่แปลกที่เวลาเราซื้อของสดไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์อย่างหมู ปลา ไก่ หรือผักผลไม้ต่างๆ ก็จะจับยัดใส่ในตู้เย็นไปซะหมดค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทุกอย่างที่ตู้เย็นจะรักษาความสดใหม่ไว้ได้ บางอย่างนอกจากจะไม่ช่วยให้สด ยังให้โทษแบบที่เราคาดไม่ถึงกันเลยล่ะค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นเลยก็คือมันฝรั่ง เหตุที่ไม่ควรนำมันฝรั่งสดไปแช่ในตู้เย็น เพราะความเย็นนั้นจะทำให้แป้งในมันฝรั่งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไวกว่าปกติ เนื้อมันฝรั่งจะกลายเป็นเนื้อทรายและความเย็นจากตู้เย็นนั้นทำให้เกิดความชื้น แป้งในมันฝรั่งจึงกลายเป็นสีน้ำตาล ทำให้สูญเสียรสชาติและรสสัมผัสอย่างที่มันควรจะเป็น ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนำหัวมันฝรั่งแช่เย็นมาปรุงอาหารผ่านความร้อน ไม่ว่าจะทอด อบ ผัด นึ่ง แป้งในมันฝรั่งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลจากการแช่ตู้เย็นแล้วนั้น จะแปลงสภาพไปรวมกับกรดอะมิโน ทำให้เกิดสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าอะคริลาไมด์ ซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการผลิตพลาสติก สี และกระดาษ และยังพบได้ในบรรจุภัณฑ์อาหาร สิ่งที่น่ากลัวคือเจ้าสารตัวนี้ทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นสารก่อมะเร็ง การเก็บรักษามันฝรั่งที่ดีที่สุด จึงไม่ใช่การเอาเข้าตู้เย็น แต่เก็บด้วยวิธีง่ายๆ ด้วยเจ้ามันฝรั่งนั้นชอบความมืดและอากาศถ่ายเทสะดวก ฝรั่งนิยมเก็บไว้ในห้องชั้นใต้ดิน หรือห้องใต้หลังคาที่มืดมิด แต่ยังมีอากาศหมุนเวียน ส่วนบ้านเราก็เก็บในตู้กับข้าวบ้านๆได้เลยค่ะ แบบที่มีมุ้งลวดหรือบานเกล็ดให้อากาศเข้าถึง อีกวิธีคือให้เก็บเจ้ามันฝรั่งไว้ในตะกร้ามีรู แล้วปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ด้านบน นำไปวางในที่ที่แสงแดดส่องไม่ถึง แค่นี้ก็เก็บมันฝรั่งไว้ได้นานเป็นเดือน แล้วก็อย่าเอาไปห้อยรวมกับหอมใหญ่นะคะ ห้ามเอาไว้ใกล้กันเด็ดขาด เพราะผักทั้งสองอย่างนี้จะกระตุ้นซึ่งกันและกัน ทำให้รากงอกเร็วทั้งคู่ค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก